สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า วันนี้พี่โยก็ได้เลิกงานเหมือนเดิมแล้วนะจ๊ะ วันนี้แม่บอกว่าจะผัดหอยกาบนะจ๊ะผัดหอยกาบที่ว่าพี่โยกับน้องแนนกับน้องต้นกาแล้วก็น้องแก้มไปเก็บมานะจ๊ะ แล้วก็จะไปดูสูตรกันเนาะว่าแมรี่จะ ผัดแบบไหนนะจ๊ะใช้สูตรอะไรนะจ๊ะไปจ้ะเดี๋ยวไปดูกันจ้า แม่ <laughs>
สวัสดีจ้า
วันนี้จะผัดหอยกาบใช่ไหมนี่ได้ข่าวมา
ผัดหอยกาบจ้านี่นี่นี่เครื่อง
วัตถุดิบมีอะไรดึงน้อนี่
อันนี้พริกสดแดงจ้า
นี่
อันนี้ใบกะเพราต้นหอมจ้า
อืม
อันนี้ก็หอยกาบที่ลูกเขาไปหามาเมื่อวานนี่จ้า
อันนี้ ต้มแล้วก็
ต้มแล้วก็แกะเอาแต่
แกะเอาเนื้อมันนะจ๊ะนี่
เนื้อมันจ้ะนี่
พอดีน้องสาวน่ะต้มแล้วแกะเนื้อไปรอเลยนะจ๊ะ
อืม
ไปจ้ะเดี๋ยวไปดูวิธีการทำของแมรี่กันนะจ๊ะ
อ่านี่อ่านี่กระเทียมก็เจียวไว้แล้วเด้อจ้าเหลืองเอาแล้วก็เอาพริกแดงลงเลยจ้ะนี่
โอ
อื้ ม
ได้ยินเสียงไหมน้อนี่
อ่า <laughs> อืม
อ่า
อ้าวแล้วก็ตามด้วยนี่เลยเด้
แล้วก็ใส่เนื้อหอยเลยนะจ้านี่
อจ้ะนี่เอาลงเลยจ้ะ
อืม
อ่าใส่ลงไป อืม
เนื้อหอยก็ขาวดีนะจ้านี่ ต้องแช่ให้มันคายดินนะแม่เนาะ
แล้วอวบๆเนี่ย จ้า
แช่มันคายดินหนึ่งคืนนะจ๊ะแล้วก็มาต้ม
ต้มแล้วก็แกะเอาไอ้เนื้อมันน่ะจ้ะ
นี
อ่านี่
่ โอ
อันนี้้ผัดทางบ้านเขาก็เรียกหอยกาบเนาะจ้ะเนาะ แต่ไม่รู้ทางแถวทางบ้าน เอฟ ซี เขาเรียกอะไรเด้อจ้ะนี่แต่แถวนี่เรียกหอยกาบจ้ะนี่
นี่
อ้าวเดี๋ยวแม่ใส่เครื่องปรุงเด้อจ้ะเด้อ อันนี้รสดีจ้ะ
อืม ดีนะแม่ไม่เล่นมุกว่า หอยฟังผ่าเทศมากก็เลยกราบอะไรอย่างงี้เนาะจ๊ะ <laughs> สงสัยนึกไม่ทันเด้อจ้าดิ <laughs> ถ้านึกทันแม่ต้องพูดนะจ้า
<laughs> อ้าว
ว่าหอยฟังผ่าเทศเลยหอยเลยกราบนะจ๊ะ
<laughs>
<laughs> แม่นึกมุกไม่ออกนะจ๊ะวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตามแม่ไม่ทันนี่แกได้แม่ก็ไม่
<laughs>
อยากนั่นมากแล้วก็ลูกว่าเอาแกว่าแม่เรียนมุกนี่แกว่า
อันนี้ลูกนึกออกไปรอนะจ๊ะเดี๋ยวจะว่าแม่ไม่พูดนะจ๊ะ
<laughs> เอาน้ำปลานิดหน่อยอ่า
จ้านี่โอ้หอมนะจ๊ะนี่
อ่า อืมเมนูผัดหอยกาบนะคะฝีมือแม่ลีอีกแล้ว
นี่ จ้า
เอ อแต่แม่ก็ไม่ไม่ไม่กินด้วยจ้ะนี่นะหอยนี่นะจ้ะผัดให้ลูกเขา
<laughs> แม่พัดแต่แม่ไม่กินนะจ๊ะเพราะแม่ไม่กินหอยกาบเนาะ
ไม่กินแม่ก็กินแต่หอยขมอ่ะจ้ะ
แม่กินแต่หอยจูบเนาะ
หอยหอยขมอ่ะ อ้าวเดือดเดือดนี่ก็ใจนะก็มีแต่นั่นเลยจ้ะจ้ะเพราะว่าหอยเราก็ต้มสุกแล้วเนาะจ้ะเนาะแค่มาผัดใส่เครื่องใส่ไอ้นี่ก็ไม่ไม่นานหรอกจ้ะใช้เวลาไม่นาน
นี่ก็สุกแล้ว นี่แล้วก็ใส่
นี่ก็ใส่ใบกะเพราต้นหอมจ้ะ
ใบกับ กะเพรากับต้นหอม
นี่แหละจ้ะ โอ้ยหอมอีกแล้ว
<laughs> ก็เมนูแบบว่าบ้านๆเรานะจ๊ะไปหาวัตถุดิบมา
<laughs> หาวัตถุดิบนั่นแหละมาจากบ้านเองจ้ะ
ไม่ต้องไปซื้อไปอะไรนะจ๊ะนี่เป็นวัตถุดิบกับบ้านเราเองนะจ๊ะ
อ้าวอุ้ย
นี่นะจ๊ะที่ไปงมมาได้เนี่ยโอ้กระทะใหญ่ด้วยจ้านี่ นี่จ้า
สงสัยต้องให้ไปแจกเอ่อเพื่อนบ้านเขาได้เลยจ้ะนี่
<laughs>
อ้าว อ้าวเสร็จจ้า
ไปจ้าเดี๋ยวไปกินข้าวกันเนาะสงสัยวันนี้พี่โยจะได้กินข้าวคนเดียวหรอวะหรือจะกินกับน้องก็ไม่รู้เพราะว่าแม่แกไม่กินหอยกาบนะจ๊ะ
<laughs>
ไปจ้าเดี๋ยวไปกินข้าวกันนะจ้า มาจ้ามากินข้าวกับพี่โยเด้อวันนี้พี่โยกินข้าวคนเดียวเด้อจ้าวันนี้ <laughs> ไปจ้าไปดูกันเนาะอันนี้ผัดหอยกาบจ้าแม่เพิ่งผัดเสร็จร้อนๆเด้อจ้านี่นี่อันนี้เมนูเด็ดอีกเด้อจ้านี่ ผักเสียนดองที่แม่ทำ เมื่อวันอาทิตย์เด้อจ้านี่ เป็นแล้วเด้อจ้านี่เป็นไวๆจ้านี่สองวันก็เป็นนะจ้านี่ แล้วก็ขาดไม่ได้เด้อจ้านี่ น้ำพริกปลาป่นเด้อจ้านี่โอ้นี่จ้ะ นี่ หอยกาบก็โอ้โหมีแต่ตัวอ้วนๆเด้อจ้านี่เห็นตัวเล็กๆแต่เนื้อยังเยอะเด้อจ้านี่น่ะ พี่โยจะกินหมดไหมเนาะนี่ มาจ้ะมากินข้าวกับพี่โยเด้อจ้ากินคนเดียวจ้าวันนี้ <laughs> มาจ้ามากินข้าวกับพี่โยเด้อวันนี้โยก็เพิ่งเลิกงานมาจ้ะแม่ก็ผัดหอยกาบเนาะที่นี่แม่น่ะแกเป็นคนที่ไม่กินหอยกาบอยู่แล้วนะจ๊ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นผักดองซึ่งแกยังปวดขาอยู่แกก็เลยยังไม่กล้ากินนะจ๊ะ ส่วนน้องแนนน้องต้นกล้าแล้วก็น้องแก้มน่ะ วันนี้จักทำไมไม่มาแต่ว่า อันนี้คือที่ตักมานี่คือแบ่งไว้ให้น้องเลยเด้อจ้ะ แบ่งไว้แล้วเพื่อที่จะเอาให้น้องไปกินกับบ้านเลยจ้ะเดี๋ยวก็จะโทรให้น้องมาเอานะจ๊ะว่าผัดเสร็จแล้วอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ วันนี้พี่โยกินคนเดียว พี่โยขออนุญาต เอฟ ซี ด้วยจ้ะขออนุญาตกินมือด้วยจ้ะ อยากรำลึกถึงความหลังเนาะตอนสมัยเป็นเด็กน้อยนะจ๊ะที่ว่ากินข้าวกับผักเสียนแล้วก็อันนี้ก็น้ำพริกกินมือนะจ๊ะมาจ้ะเดี๋ยวพี่โยขออนุญาตกินมือด้วยจ้าวันนี้ กินคนเดียวได้ดิจ้ะโอ้ยตาเสร็จเดี๋ยวพี่โยจะซาวเลยดิจ้ะนี่ โอ้นี่ นี่เด้อจ้าน้ำพริกปลาป่นนะจ้ะนี่ นี่ นี่จ้ะ อืม โยมีน้ำล้างมือแล้วเด้อจ้ะนี่นี่จ้ะขยำแบบนี้เลยเด้อจ้ะนี่ อืม ไม่แน่ใจว่า เอฟ ซี เคยกินแบบพี่โยเด้อไหมจ้ะ <laughs> สมัยเป็นเด็กน้อยก็กินแบบนี้เลยเด้อจ้ะนี่ นี่ ขยำน้ำพริกแบบนี้เลยจ้ะนี่ โอ้พี่โยเห็นแล้วก็น้ำลายสอเลยจ้ะ <laughs> มาเด้อจ้ะมากินข้าวด้วยกัน วันนี้กินคนเดียวจะเงียบๆเหงาๆหน่อยจ้ะ แม่ก็พอผัดหอยเสร็จแกก็ ไปนั่งกระท่อมตาเด็กสมบูรณ์เหมือนเดิมแล้วจ้ะพอดีแกร้อน จ้ะก็ไม่เป็นไรจ้ะก็ให้แกไปนั่งพักแล้วนะจ้ะ มาเด้อจ้านี่เดี๋ยวโยจะล้างมือก่อนเด้อจ้ะ อุ้ย นี่นะจ๊ะมันต้องยิบพักเนาะก็เลยต้องขออนุญาตกินกับมือนะจ๊ะนี่ นี่จ้านี่ เด้อผักเสียนแมรี่เด้อจ้ะนี่ เป็นแล้วเด้อจ้ะนี่อืม มาจ้า อืม อืม สุดยอดเลยจ้ะ นี่จ้ะ มาเด้อจ้ามากินข้าวด้วยกัน รสชาติก็จะออกเปรี้ยวออกเค็มนิดนึงเด้อจ้ะ อืม พี่โยก็จะมีน้ำล้างมืออยู่ด้วยจ้ะ เดี๋ยวขอชิม ผัดหอยแม่ลีจะแป๊บเด้อจ้ะนี่ จักนิดหนึ่ง <laughs> ชิมหลายๆเลยจ้ะ เสียงบอกว่า ให้บอก เอฟ ซี ว่าอร่อยถึงแม่อร่อยก็ให้บอกว่าอร่อยด้วยจ้ะถึงแม่จะไปแดนนางอยู่ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าอร่อยด้วยจ้ะไม่งั้นเดี๋ยวแม่ไปดูคลิป ถ้าว่าไม่อร่อยแล้วโดนดีเลยจ้ะ อืม อืม เนื้อมันจะไม่เหนียวนะจ๊ะถ้าเป็นหอยกาบที่ว่าตัวใหญ่ๆเนื้อมันจะเหนียวนะจ๊ะ อืมอร่อยแล้วจ้ะนี่อืม มาเด้อจ้ามาเด้อ นี่จ้านี่ ไงเป็นอันนี้พี่โยขออนุญาตใช้มือเด้อจ้าพอดีกินคนเดียวได้ <laughs> อยากลองนึกถึงภาพบรรยากาศเก่าๆตอนเป็นเด็กหน่อยนะจ๊ะที่กินข้าวกับพ่อแม่เราใช้มือกินเอานะจ๊ะซาวน้ำพริกปลาผงดานเนาะ อันที่จริงต้องมีน้ำปลาร้าล้นได้เด้อจ้ะนี่ น้ำปลาร้าล้นแล้วก็เอามาซาวกับข้าวกับน้ำพริกนี่โอ้ยแซ่บเด้อจ้ะ อืม แม่จะเจียวกระเทียมให้เหลืองก่อนนะจ๊ะมันก็จะหอมกระเทียมเจียวนะจ๊ะ แล้วก็ปรุงรสด้วย น้ำปลารสดีผงชูรสก็อร่อยแล้วจ้ะแค่นี้ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอะไรมากนะจ๊ะ อืม สมัยแต่ก่อนไม่มีรสดีก็แค่น้ำปลาผงชูรสนี่ก็อร่อยแล้วจ้ะ ใส่เกลือใส่อะไรด้วยนะจ๊ะ อืม พี่โยจะกินข้าวหมดเด้วันนี้หมดหลายด้วยจ้ะนี่นะ บีบน้ำออกนิดนึงนะจ๊ะเพื่อมันนั่นมันก็จะไม่เค็มนะจ๊ะบางทีกลัวน้ำเกลือที่มันยังอยู่ใน ไอ้ผักเสียนนี่มันจะเค็มนะจ๊ะบีบบีบเอาจักหน่อยนึงแต่ว่าไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรนะจ๊ะนี่ก็คือยก ออกจากกระปุกที่แม่ดองเลยจ้ะนี่ก็มาแบ่งใส่จานแบ่งมาใส่จานกินเพื่อว่า อันที่เหลืออยู่ก็ยังกินได้ต่อด้วยจ้ะมันจะไม่เสียใส่ตู้เย็นเอาไว้นะจ๊ะก็มาแบ่งกินเอาด้วยจ้ะ อืม พี่โยก็อยากนึกถึงบรรยากาศเก่าๆตอนเป็นเด็กน้อยนะจ๊ะ ที่ว่ายังไม่ค่อยมีช้อนมีอะไรนะจ๊ะก็กินมือกินอะไรกันนี่แหละจ๊ะกับบ้าน อืมจ้ะนี่ ผัดหอยแม่ก็อร่อยผักเสียนก็อร่อยด้วยจ้ะอร่อยทุกอย่างเลยนี่ วันนี้ก็จะเหงาๆหน่อยด้วยจ้ะ <laughs> ไม่มีคนแซวไม่มีคนคุยด้วย มานั่งคุยคนเดียวไปนะจ๊ะ อืม นี่เด้อจ้าถ้าใครเคยกินแบบพี่โยนี่กินมือนี่จะนึกภาพออกนะจ๊ะ จะคิดถึงบรรยากาศแบบนั้นเลยแหละจ้ะ อืมเขาจะหมดจานเลยเด้อจ้ะนี่ป้าอร่อยจริงๆเด้อจ้ะนี่ อืม อร่อยจริงๆแล้วจ้ะไม่ได้กินแบบ <laughs> ไม่ได้กินเพื่อแบบแสดงให้ว่าอร่อยนะจ๊ะมันอร่อยจริงๆแบบเมนูบ้านเองเลยนะจ๊ะนี่นี่แหละ ของโปรดพี่โยถ้าเป็นปกติจริงๆพี่โยก็จะซาวน้ำพริกแบบนี้เลยจ้ะ ผักสดผักอะไรก็มาวางกินแล้วก็ จิ้มกินหรือว่าซาวน้ำพริกแล้วก็ ไปนั่งกินกับถ่อมตาสมบูรณ์จานเดียวแบบนี้เลยนะจ๊ะนี่ถ้ากินคนเดียวน่ะ อืม มาจ้ะใครอยากมากินผักเสียนแม่ดีก็มาเด้อจ้ะนี่ ใส่ตู้เย็นไว้กินได้นานเด้อจ้ะ โอ้จะหมดจานด้วยจ้ะนี่โอ้ ยังมีเหลืออยู่ด้วยจ้ะนี่นะ อืม โอ้ข้าวหมดจานด้วยจ้ะนี่ตา อืม อร่อยผักเสียนด้วยจ้ะนี่ อร่อยผักเสียนเลยด้วยจ้ะนี่ หอยกาบก็อร่อยเหมือนกันแต่ว่า อร่อยผักเสียนมากกว่าด้วยจ้ะ กินกับน้ำพริกปลาพงนะจ๊ะนี่ อืม อืม หมดจริงๆแล้วจ้ะนี่ไม่ได้แบบโกหกเด้อเนี่ย เขาหลายได้วันนี้ เนาะ หอยกาบก็อร่อยจ้ะ เนื้ออวบๆด้วยจ้ะนี่ตัวเล็กๆแต่ว่าเนื้อยังหลายด้วยจ้ะนี่นะ อืม เหมือนเนื้อหอยลายด้วยจ้ะ คล้ายๆกัน อืม อืม อร่อยจริงๆจ้ะ เดี๋ยวพี่โยขอชิมผักเสี้ยนแบบไม่มีข้าวด้วยจ้ะมันอร่อย อืม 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 พี่โยน่ะอยากจะขอ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยจ้ะที่ว่าคอมเมนต์มาเกี่ยวกับครอบครัวพี่โยแล้วก็ ตัวพี่โยด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ มีคอมเมนต์ที่ว่าคิดถึงบ้านเวลาเห็นพี่โยกินข้าวกับพวกญาติพี่น้องหรือว่าเห็นกับข้าวที่ว่าเป็นบ้านๆเองนะจ๊ะ ยังไงพี่โยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ที่ว่า เอ่ออยู่ในประเทศไทยแต่ว่าต้องไปทำงานต่างจังหวัดต้องไปไกลบ้านนี่นะจ๊ะแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนนะจ๊ะหรือว่าต่างประเทศนั่นแหละจ้ะ พี่โยขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเด้อจ้ะ พี่โยก็เคยมีประสบการณ์แบบนั้นมาก่อนนะจ๊ะที่ว่าไปอยู่ทำงาน ต่างที่โดยที่ว่า ไม่ได้กลับบ้านอะไรอย่างงี้จ้ะอย่างพี่โยน่ะเคยไปทำงานอยู่รถทัวร์อะไรอย่างเงี้ยจ้ะเป็นพนักงานต้อนรับอยู่บนรถทัวร์อย่างเงี้ย เทศกาลนี้พี่โยไม่ได้กลับบ้านเลยเด้อจ้ะเพราะว่าต้องคอยบริการผู้โดยสารอยู่บนรถทัวร์นะจ๊ะ คอยเสิร์ฟน้ำคอยอะไรอย่างงี้เลยจ้ะ พี่โยก็จะเข้าใจความรู้สึกนั้นเนาะว่าเวลาอยากกลับบ้านน่ะมันเป็นยังไงอะไรอย่างงี้นะจ๊ะ แต่ว่าที่ว่า เอฟ ซี บอกว่าคิดถึงบ้านอะไรเงี้ยพี่โยก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้ะพี่โยขอบคุณหลายๆที่ว่า พอเห็นพี่โยทำคลิปอันนี้แล้วทำให้นึกถึงบ้านอยากกลับบ้านอะไรอย่างงี้เนาะจ้ะ นั่นแหละ ก็เห็น เอฟ ซี น่ะคอมเมนต์มาให้กำลังใจพี่โยมาให้กำลังใจครอบครัวแม่น้องแล้วก็หลานๆนะจ๊ะ พี่โยก็จะขอให้กำลังใจกลับคืนกับ เอฟ ซี เนาะจ๊ะว่า ให้แบบว่าที่คิดถึงบ้านอะไรน่ะเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ ยังไงพี่โยก็รัก เอฟ ซี เหมือนเดิมนะจ๊ะ แล้วก็นี่แหละจ้ะเมนูวันนี้เนาะพี่โยได้นั่งกินคนเดียวแต่ว่า อันนี้ก็ได้ว่าเป็นเดนแล้วนะจ๊ะนี่เพราะว่าพี่โยใช้ช้อนกลางเนาะเดี๋ยวพวกหลานๆที่ว่าเป็นหนุ่มน้อยเขาก็ มากินข้าวกันจ้ะแล้วก็ ของน้องแนนนั่นก็ตักไว้ให้แล้วด้วยจ้ะ เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวด้วยจ้ะว่าน้องแนนก็น้องต้นกล้าน้องแก้วจะได้ไม่ได้กินนะจ๊ะ <laughs> นะจ๊ะพี่โยก็เป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ที่ว่าไปทำงานไกลบ้านอยู่ไกลบ้านนะจ๊ะ นานๆจะได้กลับทีเนาะ ยิ่งแต่ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะจ๊ะอยู่แดนไกลนั่นเนาะ กว่าจะได้กลับบ้านมันก็ เผลอๆหลายปีนะจ๊ะพอมาเห็นพี่โยทำแบบนี้ก็บอกว่าคิดถึงบ้านอะไรเงี้ยจ้ะพี่โยก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า ยังไงคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้เลยนะจ๊ะพี่โยก็อิ่มข้าวได้แล้วเนาะ <laughs> ถ้าใครอยากมากินก็มาด้วยจ้ะ มากินข้าวผักเสียนดองกับแมรี่แล้วก็เมนูบานๆนี่เลยจ้ะถ้ามาก็โทรมาบอกนั่นเลยจ้ะ ก็มีอะไรก็จะทำให้กินเนาะ ก็จะได้กินกันแบบแบบแบบบ้านเองนี่แหละจ้ะไม่ต้องมีอะไรมากมายนะจ๊ะ เอาเลยจ้ะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เลยนะจ้าขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่โยนะจ๊ะ พี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ้า สวัสดีจ้า